ถือว่ากดดันเลยครับเอาลงมาเลยครับ
อ่าครับเป็นตัวเตะลูกนี้อยู่แล้วนะครับสุมัญญา
ครับ จาก แบงคอกยูไนเต็ด บอลโค้งเอ้าโอ้ยชนคุกคานชนลงซ้ำอีกทีหนึ่งอ้าว
โอ้ย ได้ครับโอ้โหตรงนี้แหละครับทีเด็ดเลยครับ
โอ้โห สุภชัยครับ
โอ้ทีเด็ดเลยครับ ของทางด้านสุมัญญา
โอ้โห เสียเมอร์เปิดเรียกเข้าไปอุ้ยนอชรุยิงโอ้โห
ได้ได้ยิงว่างๆเลยครับบอลจากริมเส้นครับ
โอ้โหบอลเข้าไปแล้วไม่ไม่มีใครติดเลยครับเขาไปยืนถูกที่พอดีครับ
จับแล้วซัดเข้าข้อเลยครับ
โอ้โหเปิดโค้งเข้ามาอดิศักดิ์มงแล้วโอ้โห จุดโทษจุดโทษครับ
จุดโทษครับจุดโทษ
จุดโทษทีมไทยครับได้อ้าว
โอ้โห
โอ้โหมาเลเซีย
อ่าเดี๋ยวต้องดูครับมาเลเซีย
จุดโทษแล้วใบเหลืองครับดูครับ
ใบเหลืองดูครับ มือครับโอ้โห
โอ้มือ
มือปัดเลยครับ
มือครับมือ
มือปัดนะครับที่โดนครับเอามือปัดครับอ่าแล้วก็
เสียมี่ นั่นแหละโอ้
อุ้ย
อุ้ยโอ้ อุ้ย
ข้ามคานครับ
โอ้โห
โอ้
ต้องพอสักที อยู่ตรงนี้ไม่ดีเท่าไร คนอยู่สูงนั้นเป็นเช่นไร คงต้องขอขึ้นไปสักที เจ็บตัวแล้วไง กลัวที่ไหนหากมันไม่ดีตกจากฟ้าพลาดมาเสียทีมันก็คุ้มที่เคยได้ไป อยากขึ้นไปบนฟ้าต้องมีสักทางที่จะทำให้ฉันได้ไปยืนบนฟ้า ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.